อ่าสวัสดีครับวันนี้เราพามาดูวัวนะครับจำนวนสี่ตัวครับที่ บ้านหนองบัวนะครับ ตำบล หนองบัว อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้ตัวใหม่นะครับ ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ฟ้าใส
ฟ้าใสนะครับชื่อฟ้าใสตัวนี้เป็น
มาตอนฟ้าแลบ
บรามันเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่มาใหม่เลยตัวเมียนะครับ ตัวเก่าก็จะมีสี่ตัวครับตัวนี้ นี่เลือดห้าสิบนะครับเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ปลาหรือยัง
นี่ก็ ทานหญ้านะ
ระวังมันจะโดน ระวังมันจะโดนหน้ากันนะ